อยู่ไหน ติดต่อก็ไม่ได้โอ้ ไปไหนต่อดีวะเนี่ย
พี่หญิงคน พี่หญิง เราจะทำยังไงกันดีอะ
ลงไปดูก่อน
ค่ะ
ดีนะยังไม่ตาย
คุณคะ คุณ
นุ่นพี่ว่าเราพาเขาขึ้นรถก่อนเถอะ
พี่หญิงคะทำไมพี่ไม่เรียกรถกู้ภัย
ถ้าเรียกกู้ภัยเขาก็ต้องรู้นะสิว่าใครเป็นคนชนพี่ว่าเราพาเขาไปโรงพยาบาลก่อนเถอะ เร็วช่วยพี่หน่อย
ค่ะ
นุ่นไปเก็บของ
ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
คุณหญิงครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
ไม่มีอะไรอ่ะพอดี ฉันกับนุ่นจัดของท้ายรถเฉยๆ
โอเคครับผม ขอตัวก่อนนะครับ
นุ่นขึ้นรถกันเถอะ ค่ะ น้องนุ่น ถ้ามีคนมาถาม ก็บอกว่าเราไปเจอเราช่วยเขาโดยบังเอิญนะ ก็มันเป็นอุบัติเหตุอะเราก็กำลังรับผิดชอบอยู่นี่ไง พี่ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลย พี่ไม่อยากให้การประมาทของพี่ครั้งนี้มาทำลายชีวิตของพี่อะ น้องต้องช่วยพี่นะ ตอนนี้ เขายังไม่ได้รู้สึกตัวเลยอะ น้องเฝ้าเขาอยู่ที่นี่นะเผื่อใครถามข้อมูล เราจะได้ให้ข้อมูลได้ถูกต้อง
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ต้องกลับไปบริษัทก่อน ฝากน้องดูแลเขาด้วยนะ
ค่ะ
มีอะไรโทรหาพี่ได้เลยนะ ตายแล้ว ใครมาเห็น ต้องแย่แน่เลย
ผู้หญิงครับ คือ วันนี้ ผมจะขอลาด่วนนะครับ
นี่แกจะลาไปไหนอีก
คือว่าวันนี้น้องชายจะมาหาผมในเมืองอะครับ จริงๆเวลานี้เนี่ยน้องผมควรถึงแล้วนะครับแต่ ตอนนี้ผมยังติดต่อไม่ได้เลยอะ ผมเลยจะขอลาไปตามหาน้องชายนะครับไม่รู้ว่าหลงทางหรือเปล่า
นี่มันยุคสมัยไหนแล้ว ทำไมแกไม่ส่ง location ให้น้องแกไปล่ะ
จริงๆ ผมส่งไปแล้วนะครับ ส่ง location ที่ทำงานของผมด้วย เนี่ยครับ คุณหญิงครับ คุณหญิงครับ งั้น ผมขอตัวออกไปตามหาน้องชายก่อนนะครับ
นี่ฉัน ขับรถชนน้องชายลูกน้องฉันเหรอเนี่ย
ฮัลโหลครับลุง ลุงแน่ใจนะว่าน้องจะมาหาผมจริงๆอ่ะ ผมไปตามแล้วครับ ไม่เจอลุง ผมส่งโลไปให้แล้ว โอเคครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมลองไปตามหาอีกรอบแล้วกันนะครับ ครับครับครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะโทรบอกลุงแล้วกัน โอเคครับสวัสดีครับ อยู่ไหนวะไอ้นนท์
เราแนะนำให้โพสต์ลงโซเชียลด้วยนะครับ เผื่อจะได้หลักฐานเพิ่ม
ครับผมคุณตำรวจขอบคุณมากครับ
นี่ เป็นไงบ้าง ตามหาเจอไหมน้องชายแกน่ะ
ไม่เจอเลยครับ
ฉันว่าแก หาโอกาสอู้งานมากกว่าละสิ
คือผม
แกรู้ไหมว่าการที่แกลางานกระทันหัน มันทำให้งานของฉันเสียหาย ฉันขอไล่แกออก
คุณหญิงครับ คุณหญิงอย่าไล่ผมออกเลยนะครับที่ผมทำไปเนี่ย ผมจำเป็นจริงๆนะครับคุณหญิงถ้าคุณหญิงไม่เชื่อเนี่ย เนี่ยครับใบแจ้งความผมไปแจ้งความมาแล้วครับว่าน้องชายผมหายคุณหญิงอย่าไล่ผมออกเลยนะครับ
แจ้งความมาด้วย ไม่รู้แหละ ก่อนที่ทุกอย่างจะเข้าที่เข้าทาง ต้องให้พี่ชายเขาอยู่ห่างเราก่อน ไม่งั้นเรื่องจะไปกันใหญ่ ไม่รู้แหละ ฉันถือว่าแกทำให้งานของฉันเสียหาย ฉันไล่แกออก นี่ เงินเดือนของแก แล้วก็ไปได้ละ ไปสิ
ครับ
นุ่น
พี่หญิง
อาการเขาเป็นยังไงบ้าง
พี่หญิงเขายังไม่ฟื้นเลยค่ะ หมอบอกว่าผลสแกนสมองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่นี่มันก็หลายวันแล้วนะคะ คนเริ่มสงสัยแล้วว่าทำไมเขายังไม่ฟื้น
นุ่น จริงๆแล้ว ผู้ชายคนนี้เป็นน้องชายของโบ๊ทลูกน้องของเรา
พี่ แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะคะ หรือว่าเราไปสารภาพกับพี่เขาเลยไหม
นุ่น เราโกหกมาขนาดนี้ยังไงเราก็ต้องโกหกต่อไป ไม่งั้นคนที่แย่ที่สุดจะเป็นเราสองคนนะ
แต่พี่
นุ่น อย่าลืมนะ ว่าทุกคนรู้ว่าเราสองคนเป็นคนช่วยเขา ตอนนี้ ก็เหลือแค่เขาตื่นขึ้นมา เขาก็จะรู้ว่าเราเป็นคนช่วยเขา ไม่ได้เป็นคนที่ชนเขา แค่นี้เรื่องทุกอย่างก็จบอย่างสวยงาม น้อง น้องไม่ต้องเป็นกังวลนะ พี่ไล่พี่ชายมันออกแล้ว
อะไรนะ พี่ทำแบบนี้ไม่ถูกนะคะ น้องเขาอะตอนนี้ก็อาการสาหัสอยู่แล้ว แล้วพี่ไปไล่พี่เขาออกอีกอะมันจะลำบากเขาเอานะ
น้องไม่เข้าใจพี่หรอก ถ้าพี่ยังให้พี่ชายมันอยู่ เรื่องมันก็อาจจะวุ่นวายกว่านี้ก็ได้นะ ถ้ารอให้เรื่องทุกอย่างคลี่คลายแล้ว เราค่อยไปเรียกมันกลับมา ก็ไม่เสียหายอะไรนี่ ไปกินข้าวกันดีกว่าปะ ไปเอากระเป๋าไป
ค่ะ
ทำความผิดแล้วยังปกปิดให้ทุกคนคิดว่าตัวเองดูดีอ่ะ ได้ คอยดูนะ ผมจะทำให้พวกคุณรู้ว่าพวกคุณคิดผิด
โอ้ยโอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ ที่นี่ที่ไหนน่ะ ผมมาอยู่นี่ได้ไง
นี่คุณฟื้นแล้วเหรอคะ เจ็บตรงไหนไหมคะ
พวกคุณเป็นใครอ่ะ
คุณ พอจะจำใคร หรือติดต่อใครได้บ้างไหมคะ
โอ้ย ผมไม่รู้ แล้วผมเป็นใครอ่ะผมมาอยู่นี่ได้ไง
นี่คุณจำอะไรไม่ได้เลยเหรอคะเนี่ย
คือ เราสองคนช่วยคุณไว้นะคะ เราสองคนเห็นคุณเป็นลมอยู่ข้างทาง ก็เลยพาคุณมาส่งที่นี่อะค่ะ คุณพอจะติดต่อใครได้ไหมคะ คุณไม่ต้องห่วงนะคะ มีพวกเราสองคนอยู่ พวกเราจะช่วยคุณตามหาญาติคุณเองค่ะ คุณ ระหว่างนี้ คุณก็พักที่นี่ไปก่อนนะ ไว้ถ้าคุณตามหาญาติคุณเจอ คุณก็ค่อยไป
ขอบคุณครับ
ฉันถ่ายรูปของคุณไว้นะ ฉันจะได้ช่วยคุณตามหาญาติน่ะ
ครับ
นุ่น พาเขาไปพักห้องข้างล่างที่ว่างอยู่นะ เดี๋ยวพี่จะไปทำธุระก่อน
ได้ค่ะ คุณเดี๋ยวตามฉันมานะ คุณ เดี๋ยวคุณพักกับคนสวนห้องนี้ไปก่อนนะ
อ๋อครับ
น่าจะพออยู่ได้เนาะ
อยู่ได้ครับ
โอเคค่ะ นี่คุณจะทำอะไรฉันอะ อย่า อย่า
เขาคงจะจำอะไรไม่ได้จริงๆ แบบนี้ เราก็หาทางส่งข่าวให้โบ๊ทพี่ชายเขาได้แล้วสิ แต่จะทำยังไง ให้ไม่น่าเกลียดดีล่ะ ฮะ บอกว่าน้องนุ่นเป็นคนช่วยดีกว่า
นนท์
นี่คุณ ใจเย็นๆก่อนสิ อาจจะแค่คนหน้าเหมือนก็ได้
นนท์ นนท์แกอยู่ไหนอะ
นุ่นพี่ว่าพี่เจอญาติเขาแล้วนะ
เอ้าพี่ ผมหาพี่แทบตายอ่ะไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ยฮะ
นี่ มันเสื้อผ้าของน้องฉันนี่ แกทำอะไรน้องฉัน นี่พวกฉันอุตส่าห์ช่วยชีวิตแกไว้นะ
เดี๋ยวนะเจ๊ เรื่องไหนจริงเรื่องไหนปลอม เจ๊พูดความจริงได้ละ ผมจะบอกให้นะ ว่าผมไม่ได้ความจำเสื่อม ผมจำเหตุการณ์วันนั้นได้ทั้งหมด
นี่ แกไม่ได้ความจำเสื่อมหรอกเหรอ
เจ๊ก็คิดดูสิ ว่าใครจะกล้าพูดความจริงกับมันนะ ก็ตอนนั้น คนที่ขับรถชนผม เฝ้าไข้ผมข้างเตียงซะขนาดนั้นอ่ะ พวกคุณต้องรับผิดชอบในสิ่งที่พวกคุณทำลงไป
แล้วแกจะแกล้งความจำเสื่อมทำไม
ผมก็อยากรู้ไงว่าพวกคุณอ่ะจะทำยังไงกับผมอีก
เดี๋ยว นนท์ ที่แกพูดอะไรของแก นี่คุณหญิง เจ้านายเก่าพี่นะ
เจ้านายเก่าเหรอ แต่คนนี้มันขับรถชนผมแล้วไม่กล้ารับผิดชอบ เอาผมไปรักษาก็จริงแต่กลับโกหกทุกคนเพื่อเอาหน้าแต่พอรู้ว่าผมเป็นน้องชายของพี่ ก็ไล่พี่ออกจากงานเพราะกลัวพี่รู้ความจริงไง
แต่มันเป็นอุบัติเหตุนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจสักหน่อย
ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
แล้ว น้องฉันล่ะ น้องฉันอยู่ไหน
เจครับ คือ เจป้อนเหยื่อเข้าปากเสือเองนะฮะ ช่วยไม่ได้
นี่แกขืนใจน้องฉันเหรอ
โอ้ อะไรนะเจ๊คือ ผมความจำเสื่อมอยู่นะครับผมจำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
แก นี่ นุ่น
ไปพี่ไปเร็วไป
นุ่น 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 เขาทำอะไรนุ่นเหรอ
เปล่าค่ะเขาไม่ได้ทำอะไรหนู
น้องไม่ต้องกลัวนะบอกพี่มาเถอะเราจะได้ช่วยกันป้องกัน
จริงๆพี่เขาไม่ได้ทำอะไรหนู
แกจะไปบอกว่ามันทำไม แกบอกพี่ตรงๆมาเลยไม่เป็นไรนะ พี่จะช่วย พี่ขอโทษนะนุ่น พี่ขอโทษนะ
นนท์ มันจะเป็นไปได้ยังไง แกคาบอยู่ไว้ในปากแล้วแกยังไม่ทำอะไรเลย
พี่ผมเปล่านะพี่ ไม่ได้ทำอะไรจริง
นี่คุณจะทำอะไรฉันอะ
ตอนนี้พี่คุณก็ไม่อยู่ละ ถ้าคุณไม่อยากโดนผม ก็ให้ฟังที่ผมบอก เอามือถือคุณมา เดี๋ยวดิ เข้าไปในห้องน้ำ ไป คราวนี้ก็ถอดชุดของคุณแล้วส่งมาให้ผม แล้ว
คุณ
ชุดอยู่ไหนชุด
นี่
ดีคราวนี้คุณก็ล็อกประตูมีงานผมจะ คุณเปิดประตู เอาชุดนี้ไปใส่อ่ะคุณ เรื่องก็เป็นอย่างไงครับ อ๋อ ผมไม่เชื่อเลย พี่ต้องเชื่อผมนะ ไม่มีอะไรจริง
เชื่อได้ไงแกอยู่ด้วยกันสองต่อสองงั้น
เอ้า น้องชายพี่เป็นคนดีขนาดนี้
ใช่ ตอนเด็กแกเป็นยังไงพี่ดูดิ
โอ้โหคนดีตาย